สวัสดีครับ นักลงทุนแล้วก็นักเทรด forex ทุกๆคนนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมา แชร์ความรู้นะครับเกี่ยวกับเทคนิคการเทรด forex นะครับ ซึ่ง อันนี้จะ เป็นเทคนิคการเทรดในสกุลเงิน AUDUSD นะครับ ผมไม่ได้อัพวิดีโอเกี่ยวกับ การเทรด forex เข้าไปใน YouTube Channel ของตัวเองมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ตั้งใจว่าคืนนี้จะทำ เป็น 2 วิดีโอนะครับ เทคนิคการเทรด AU กับ วิดีโอหนึ่งก็จะเป็นเทคนิคการเทรด UCAD นะครับ กราฟที่เห็นนะครับจะเป็นกราฟสกุลเงิน AUDUSD นะครับ หรือศัพท์นักเทรดเรียกสั้นๆว่าตัว คู่เงิน AU นะครับ เรามาดูนะครับคือ มีสมาชิกนะครับท่านหนึ่งมาใช้ระบบ EA ผมนะครับ ซึ่ง ก็คือระบบ Auto Trade นะครับ ซึ่งผมป้อนเทคนิคการเทรดจากประสบการณ์ของผมล้วนๆนะครับในตลาด forex มาประมาณ 10 ปีครับป้อนเทคนิคการเทรดเข้าไปในตัว EA นี้ครับ E นี้นะครับ ซึ่ง เรามาดูกันนะครับว่า ตัว AU นะครับที่วันนี้ก็คือวันที่ 16 นะครับ ดู history ของวันที่ 16 เอ้ยไม่ใช่ โทษทีครับ <laughs> วันที่ 5วันที่ 3 เดือน 5วันที่ 3 เดือน 5วันที่ 3 เดือน 5 นะครับ อันนี้มัน เวลาเที่ยงคืน 10 นาทีก็ต้องเป็นวันที่ 4 นะครับ เพราะนั้นก็คือ history ของวันที่ 3 เดือน 5 ก็คือตั้งแต่ออเดอร์นี้นะครับ 3 เดือน 5 ก็คือตั้งแต่ออเดอร์นี้ วันนี้ EA นะครับมีการเทรดทั้งหมด 2 4 2 4 6 8 9 นะครับ มัน 9 ออเดอร์นะครับ เรามาดูสกุลเงิน AU นะครับ วันนี้ตัว EA เข้าไปเทรดสกุลเงิน AU นะครับ ได้กำไรมา 83.1 ปี๊บนะครับ 83.1 ปี๊บ อันนี้นะครับ คือตัว EA ผมเนี่ยใช้เทคนิคอะไรในการเข้าออเดอร์นะครับ เรามาดูกราฟ AU นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาไปเปิด Open Price นะครับ ก็คือราคาที่เปิดก็คือ 0.7683 ก็คือราคานี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันครับ มันเป็นมาคิดไม่เป็นไร ทีนี้ ที่ตัว EA ผมนะครับ เข้าไปเทรด ใช้เทคนิค Trend Line นะครับ ก็คือ Time Frame Day นะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นมาชน Trend Line ถ้าเรา ลาก Trend Line ใน Time Frame Day นะครับ ก็คือมองว่าเป็นขาลงนะครับ อันนี้คือ Time Frame Day แต่มาดู Time Frame เล็กๆนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ กราฟก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่มันเข้าไป sell AU เนี่ยนะครับ กราฟนี่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับใน Time Frame 1 ชั่วโมง นะครับ แต่ทำไม AU ทำไม EA ผมถึงเข้าไป sell ตัว AU นะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้นะครับ กราฟมันลงมาแรงมาก เราดูกราฟย้อนหลังก็คือวันนี้ ก่อนหน้านี้กราฟมันลงมาแรงมาก แล้วก็มัน sideway อยู่ 1 วันนะครับ 2 วัน 3 วันมีการ rebound ขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ พอเข้าวันที่ 4 นะครับ ประกอบกับ ผมมาดูตารางข่าวนะครับ ก็คือ ออสเตรเลียมีการลดดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้น ข่าวกับปัจจัยทางเทคนิคมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ข่าวกับปัจจัยทางเทคนิคไปทิศทางเดียวกันอันนี้นะประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่งนะครับ ออสเตรเลียมีการลดดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นกราฟมันก็ใน time frame 1 ชั่วโมงมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ <coughs> กราฟมันก็เลยลงตาม time frame ใหญ่นะครับ แต่ตัว EA ผมก็มีการตั้ง stop loss นะครับ คือ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตั้ง stop loss ห่างไป 46.9 46.9 pip นะครับ 46.9 pip ก็คือถ้าเปิดราคาแถวนี้ก็ขึ้นไปอีก 46 pip ประมาณ 0.7730 นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับตัว AU เนี่ยไปทำ high ที่ 0.7719 อีกประมาณ 10 จุดนะครับ จะถึง stop loss แต่ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง ในที่สุดกราฟมันก็ลงตามเทรนใหญ่ มันไม่ผ่าน trend line ตรงนี้นะครับ กราฟมันก็ลงตามเทรนใหญ่แล้วลงแรงด้วยนะครับ ก็เลยมาโดน stop โดน TP นะ โดน TP ตั้ง TP ไว้ที่ ตัว AU นะครับ ตั้ง TP ไว้ที่ 83.1 จุดนะครับหรือ 83.1 pip นะครับ พอมันโดน TP ก็คือได้กำไร 83.1 พอดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือ การเทรดตาม time frame ใหญ่นะครับ เรามาดูกราฟนะครับ กราฟ day วันนี้นะครับ วันนี้ มันลงแรงนะครับ แต่มัน sideway อยู่ 1 2 3 4 4 วันนะครับ พอวันนี้นะครับ กราฟมัน rebound ขึ้นไปสูงมากนะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame เล็กๆ เนี่ยมัน rebound ขึ้นมาสูงมากก็คือวันนี้นี่เองนะ คือวันนี้ นะครับ ไอ้ไม่ใช่วันนี้ แล้วพอเข้าตลาดช่วงเช้านะครับ มันมีข่าวที่ออกมาดีเหมือนกันนะครับ 8:30 นตอนเช้า ข่าวนะครับ ตัวเลข Building Approve นะครับของออสเตรเลียออกมาดีนะครับ พอข่าวออกมาดีกราฟมันก็เลยขึ้นไปตามข่าวนะครับเนี่ยจะสังเกตว่า ในช่วงนี้ ช่วงที่ข่าว Building App ตัวเลข Building Approve ออกมาดีนะครับกราฟเลยขึ้น 4 ชั่วโมงติดกันเลย นะครับ พอชั่วโมงนี้นะครับ ข่าวออสเตรเลียมันลดดอกเบี้ยบวกกับ มัน ไม่สามารถทะลุ trend line ขาลงที่ผมลากนี้ไปได้นะครับ ตัว EA ก็เลยเปิดออเดอร์ตามเทคนิคที่ผมป้อนเข้าไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเทรดมือก็ควรจะ sell นะครับในตัวสกุลเงิน AU เนี่ยนะ sell แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้ นะครับ ประมาณสัก3 4 50 จุด ถ้ามันขึ้นไปสามารถโดน stop loss ได้ก็ต้องยอมนะครับ เพราะนั่นหมายความว่า มันไม่เป็นไปตามเทคนิคเราแล้วนะครับ เราต้องยอม cut loss นะครับ แล้วผมก็มาเจอเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเรามาดูกันนะครับ อันนี้ใช้ trend line นะครับ ใช้ trend line แล้วก็ Fibo เรามาดูนะครับ อย่างวันนี้นะครับกราฟเนี่ย ลงมาที่ support 3นะครับกราฟลงมาที่ support 3แล้ว ถ้าเรามาดูภาพโดยรวมนะครับ ถ้าเรามองว่า มัน rebound ขึ้นเพื่อที่จะลงเนี่ยครับ เราก็ลากจาก Fibo นะครับ เป๊ะเลยครับมา 161.8 นี่นะครับ 161.8 จากตรงนี้มาตรงนี้ก็เกือบ200 จุดนะครับ อันนี้คือใช้ Fibo ดูราคาเป้าหมาย นี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับถ้าใครใช้ trend line บ่อยๆเนี่ย แค่ลาก trend line เป็นนะครับเราก็สามารถรู้จุดเข้าจุดออกได้แล้ว ดูกราฟนะครับ พอกราฟมันทะลุลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับมัน rebound ขึ้นไปอีกทีหนึ่งมันชน trend line ที่ผมลากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เรา ดึงกราฟถอยหลังกลับมานิดนึงนะครับอันนี้คือมันยังอยู่ในเทรนอยู่นะครับเทรนขาขึ้นอยู่แต่พอมันเจอแท่งนี้นะครับแท่งนี้ มันทะลุ trend line ลงมานะครับแล้วเรามาดูพฤติกรรมมันนะครับ พอมันทะลุลงมาแล้วมันไม่ลงต่อกับ rebound ขึ้นมาประมาณ2 3 3แท่งก็คือ3ชั่วโมง ขึ้นมาติดกันนะครับแต่ ไอ trend line ที่มันทะลุลงมานี่ครับมันขึ้นไปทดสอบแล้วมันไม่ผ่านดูมันลงนะครับ ถามว่ามันจะลงถึงไหน ก็กาง Fibo ครับจากจุดนี้มาจุดนี้161.8 ครับ161ก็แสดงว่ากราฟแรงมากนะครับ โดยปกติถ้ามันจะลงมันจะมา 127 นะครับแต่อันนี้ถ้ามันมา 160.8 แสดงว่ากราฟมันลงแรงมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ AU จะลงอีกนะครับ ดูลักษณะกราฟแท่งเทียน day อะไรอย่างนี้แล้วขึ้นยากมาก เปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นเนี่ยมีแค่ 10% แค่นั้นเองนะ พรุ่งนี้จะลงต่อนะครับพรุ่งนี้ AU เนี่ยจะลงต่อทิศทางก็คือลงต่อ ซึ่งถ้าเรามาดู ea ของผมนะครับ ea เนี่ย ไม้แรกนะครับมันเทรด AU เนี่ยเข้าเป้าโดน TP ไปแล้วนะครับพอไม้ที่2นะครับไม้ที่2เนี่ย มันเข้าไป sell นะครับตัว AU อีกนะครับ ซึ่ง เข้าไป sell ตามเทคนิคเลยครับคือ ตรงนี้เลยครับดูราคาที่มันเข้าไป sell นะครับ คือราคาไม้ที่2ที่มันเข้าไป sell คือ ราคา 0.7614 นะครับ 0.7614 ก็คือ ตรงที่มัน rebound ขึ้นไปนี่นะครับเนี่ย แถวๆนี้นะครับ 14 แถวนี้นะครับ นี่เลยที่มัน EA ผมเข้าไป sell นะครับ ซึ่งมันใช้เทคนิค trend line นะครับ อันนี้ใช้เทคนิค trend line พอเข้าไป sell ปุ๊บ มันก็ตั้ง stop loss เหมือนกันนะครับ ตั้ง stop loss ไว้ 30 จุดนะครับ 30 จุด คือถ้ามัน sell แล้วกราฟขึ้นมาจากตรงนี้นะครับอีก 30 จุดถ้ามันขึ้นมาแถวนี้ก็ต้องยอมให้มันโดน stop loss นะทีนี้ไอออเดอร์ที่ 2 ที่มัน sell AU นี่ครับมันเก็บกำไรแค่ 5.2 จุดนะครับเก็บกำไรนิดหน่อย เพราะว่ามันจะมีอีกออเดอร์หนึ่งที่มัน sell ตัว AJ ไปนะครับราคาใกล้ๆกัน เวลาใกล้ๆกัน เวลาไล่ๆกันอันนี้ Open นี่ครับ 7.34 ตัว AJ มันก็ sell เหมือนกันครับ 7.16 ซึ่งอันนี้พอร์ตเนี้ยผมให้บริหารความเสี่ยงแค่ 10% เพราะนั้นส่วนมากเนี่ยถ้ามันเปิด 2 ออเดอร์พร้อมกันเนี่ยถ้ามันเห็นกำไร มันก็จะปิดกำไรก่อนให้มันทิ้งไว้สักออเดอร์หนึ่งครับ อันนี้ถ้ามันมีแค่ออเดอร์ตัว AU ออเดอร์เดียวเนี่ยก็จะออเดอร์นี้ก็จะโดน TP เหมือนกันครับ เพราะว่าตั้ง TP ไว้ที่ 96.4 นะ 96.4 ที่ราคาที่เปิดที่ 0.7614 นะเรามาดูกันนะครับว่าตัว EA ที่ผมเปิดเนี่ย EA ที่มันเปิดออเดอร์เนี่ยครับ จากตรงเนี้ย 96 จุดเป๊ะเลยครับ เลยมานิดหน่อยอันนี้คือเทคนิคที่ EA เข้าไปเปิดออเดอร์นะครับ ซึ่งถ้าผมเทรดมือนะครับก็จะเทรดตามเทคนิคนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัว AU นะครับทีนี้ AU นะครับ มันจบขึ้น Elliott Wave ขาขึ้น 5 ลูกแล้วนะครับ ผมให้ดูนะครับ อันนี้คลื่นลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ลูกที่ 4 ลูกที่ 5 1 2 3 4 5 ครบสมบูรณ์แบบ Elliott Wave ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น ถ้าลักษณะมันจะเป็น Head and Shoulder นะครับตรงนี้ Head and Shoulder ตรงนี้มันจะเป็น Head and Shoulder นะครับ ถ้าเป็น Head and Shoulder แบบสมบูรณ์แบบกราฟมันจะลงแรงมากนะ มันจะเป็นขึ้น ตอนนี้กราฟมันกำลังสร้างคลื่น Elliott Wave ขาลงนะครับ ก็คือการนับคลื่นก็คือ ขึ้น 5 ลง 3 นะครับ ขึ้น 5 ลง ขึ้น 5 ลง 3 อันนี้ ลง 1 2 3 ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นการจบคลื่นขาลง สมบูรณ์แบบกราฟก็จะวิ่งลักษณะประมาณนี้ ทีนี้ เวลาเราเทรดคลื่น Elliott Wave นะครับ เราจะรู้ว่าได้ยังไงว่า มันเป็นคลื่นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ แล้วมันจะขึ้นแล้วก็ลงไปถึงไหนผม ใช้ Fibo วัด โอ้โห อันนี้ มา 261.8 นะครับ อันนี้เป็นคลื่นลูกที่ 3 ขาขึ้น ผมจะให้ดูความมหัศจรรย์ของ Trend Line แล้วก็ Fibo นะครับ อันนี้ถ้าเรามองว่าเป็น คลื่นขาขึ้นนะครับ อันนี้เป็นจุด ล่าง Fibo นะครับ เป็นกลาง Fibo กราฟ มันจะสวิงลงมาประมาณ Fibo ที่ 50 หรือ 38.2 นะครับ ถ้ามันเลย 38.2 นี่ถ้าเรา buy ไว้เนี่ยนะครับเราต้อง cut loss แล้วนะครับ ต้องมา stop loss ที่ 23.6 นะครับ จุดเข้า buy ก็คือแถวราคา Fibo ที่ 50 หรืออยู่หรือแถว ระหว่าง 50 38.2 เนี่ยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราควรจะเข้า buy นะครับ แล้วก็ พอ buy เสร็จนะครับ ถ้าเราจะเก็บยาวนะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับของ AU นะครับ ถ้าเก็บยาวก็ ถือไว้นะครับ จนกว่ามันจะไป Fibo ที่ 161.8 นะครับ อันนี้กราฟแรงมากนะครับ มันมา 260อันนี้ครับเรานับขึ้นตรงนี้อีกขึ้นหนึ่ง คือตรงเนี้ยมันสวิงลงนะครับ แล้วมันสวิงขึ้นไปที่ 261.8 นี่การนับก็คือ ลากจากสูงมาต่ำตรงจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นคลื่นลูกที่ 1 คลื่นลูกที่ 2 ถ้าเราจะรู้ว่าคลื่นลูกที่ 3 มันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เราก็ กาง Fibo จาก คลื่นลูกที่ 2 มา 3คลื่นลูกที่ 1 1 มา 2 นะครับ อันนี้ 1 ลงมา 2 ตรงนี้ เราจะเห็นราคาเป้าหมายของคลื่นลูกที่ 3 นะครับ ก็คือ 110.8 แต่อันนี้กราฟแรงมากนะครับ มา 261.8 เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราบายที่ Fibo ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ก็ประมาณ 500-600 จุดนะครับทำกำไร 500-600 จุด นี้การลาก Fibo นะครับ การวัดคลื่น เมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ มันจะ rebound เราก็ลากเหมือนเดิมครับ เนี่ย นะครับ มัน rebound ลงมาที่ 78.6 นะครับ ช่วง 78.6 หรือ 60.8 เป็นช่วงที่เราควรจะเข้าไป buy ครับแต่แล้วเนี่ย อันนี้ขึ้นลูกที่ 1 นะครับ ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 นี่ลูกที่ 4 นะครับ ทีนี้พอเราจะมองว่าลูกที่ 5 มันจะ ขึ้นไปถึงไหนนะครับ ก็คือ ลากจาก 3 ลงมา 4 นะครับ เราจะเห็นราคาเป้าหมายของคลื่นลูกที่ 5 นะครับ ก็คือ 127 อันนี้เกือบไปถึง 104.8 อันนี้จบขึ้น ขาขึ้นแล้วนะครับ 5 ลูกนะ 1 2 3อันนี้ 1 นะครับ 2 ลบนี้ก่อน 3 4แล้วก็5 1 2 3 4 5 จบคลื่น Elliott Wave แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ การนับคลื่น Elliott Wave ที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ส่วนมากผมจะนับใน time frame ใหญ่นะครับ time frame เล็ก time frame เล็กครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนี้ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยนับนะเพราะว่า กราฟใน time frame เล็กเนี่ยมันจะ วิ่งตาม time frame ใหญ่นะครับ อันนี้ เมื่อกราฟ จบ Elliott Wave ขึ้น ขาขึ้นครบ5ลูกแล้วนะต่อไปเนี่ย AU มันจะเป็น ขาลงบ้างนะครับ ขาลงเราก็ อันนี้เป็นขึ้นขาลงลูกที่1นะครับ เรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับ โดย หลักแล้วเนี่ยเราใช้ตัวฟิโบนะครับในการวิเคราะห์คลื่นลูกขาลงลูกที่1เราก็กางฟิโบตรงนี้ ตรงนี้นะครับตอนนี้ กราฟมันมาทดสอบจุด แนว รับที่สำคัญนะครับคือจุดนี้ แนวรับตรงนี้สำคัญมากถ้าหลุดมาเนี่ยมันจะมา127พรุ่งนี้น่าจะมา127ได้อยู่นะครับ พอมันลงมามันจะจบขึ้น ขาลง นะครับลูกที่1ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันจบขึ้นขาลงลูกที่1นะครับเราดูพฤติกรรมของกราฟนะครับใน time frame ที่เล็กลงไปอันนี้เป็น time frame day นะครับ ใน time frame ที่เล็กลงไปเนี่ยอย่างอันนี้นะครับ พอมันจบขึ้นขาลงที่หนึ่งแล้วเนี่ย มันจะไม่สร้าง new low นะครับมันจะ rebound ขึ้นไป มันจะ rebound ขึ้นไปนะครับมันจะ rebound ขึ้นไปแล้วก็ ทีนี้เราก็มองว่ามันจบขาลงลูกที่หนึ่งแล้วนะครับ เราก็ เหมือนเดิมครับมันจะขึ้นมาทดสอบเส้น trend line ใน time frame ใหญ่ๆเราก็หาจังหวะ sell นะครับเพื่อที่จะ กินคลื่นลูกที่ ถ้าเรา sell นะครับ แล้วกราฟ rebound ขึ้นไปทดสอบเส้น trend line ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็น คลื่นลูกที่1นะครับ ลูกที่2เนี่ยถ้าเรามา sell ตรงจุดนี้นะครับ มันจะเป็นการ กินคลื่นลูกที่3นะครับ อย่างสมบูรณ์แบบ ลักษณะกราฟจะวิ่งประมาณนี้นะครับ ถ้ากราฟลักษณะนี้จะสวยมาก นี่คือเทคนิคการทำกำไรใน สกุล AU แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับใน Time Frame Day กราฟมันมาทดสอบเส้นนี้นะครับเส้น EMA Color ของผมเนี่ยนะครับอันนี้ แทน EMA 50อันนี้ EMA 100เรามาดูนะครับว่า นี่มันมาทดสอบ trend line เส้นนี้พอดีเป๊ะเลยแล้ว มันไปล้อกับ ตัวเส้น EMA ตัวนี้นะ EMA Color ของผมตรงนี้จุดนี้จุดสำคัญมากนะถ้ามันหลุดได้นี่ ถ้ามันหลุดตรงนี้ได้นะครับ ผมวิเคราะห์นะถ้ามันหลุดตรงนี้ได้นะ มันจะลงอีกเยอะครับ ลงถึงไหนแล้วก็กลางที่โบครับ จากต่ำไปสูง มา 127 เป็นอย่างน้อยนะครับจากจุดนี้มา 127 ก็อีกประมาณ ลงมาอีกไม่ต่ำกว่า 100 จุดนะครับ ถ้าแรงเลยก็มา 160.8 ลงมาอีก ประมาณ 200 จุดนะครับ 200 จุดก็จะจบ ถ้าลงแบบ มีนิวโลเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น ขึ้นขาลงนะครับลูกที่1 ผมวัดให้ดูนะ ลงมาตรงนี้จะเป็นคลื่นขาลงลูกที่1นะครับ อันนี้จะเป็นคลื่น2คลื่น3อย่างนี้เลยนะมันจะมาอย่างนี้เลย นะครับ ต้องดูว่ากราฟ คลื่นลูกที่1มันจะจบที่ไหนนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็น เทคนิคการเทรดสกุลเงิน AU นะครับ ลักษณะกราฟแบบนี้นะครับ อย่าสวนเทรนนะครับ อย่า buy เป็นอันขาดนะครับ หาจังหวะ sell อย่างเดียวนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ คิดว่าไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะทำ เกี่ยวกับเทคนิคการเทรดสกุลเงิน UCAD นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ